สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผม ฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ ยี่สิบสอง เดือนหก ปีหกเจ็ด นะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้สามฮานอย นะสามฮานอยผมให้สองผมเน้นพิเศษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษไม่มานะครับ ปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ ก็มาอยู่นะครับแต่ว่า แต่ว่าออกเป็นเลขเบิ้ลนะครับผมออกมาสอง สองนะก็ไม่ได้จับให้ครับผม ฮานอย vip ผมให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็มาเป็นรอบ vip ครับผมนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็เข้าสองเจ็ดเจ็ดสองนะ เมื่อวานนี้สองมาสามนอยเลยเป็นเฉพาะกิจไหลลงมาแต่เฉพาะกิจเลยนะ เฉพาะกิจปกติแล้วก็ vip เข้าเป็นรอบ vip นะ พิเศษก็เข้าอยู่แต่ว่าออกเลขเบิ้ลเนาะ สองก็มาอยู่แต่ว่าเป็นเลขเบิ้ล อ่ะมาตามกันต่อเลยนะครับผม ฮานอยเม็ดเดียววันนี้ วันนี้ผมให้เก้านะครับ สามน้อยให้เก้านะครับผมก็จะมี ก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าห้าครับผม เก้าสาม เก้าสอง เก้า เก้าแปด เก้าสี่ เก้าหก เก้าสี่แล้วก็เก้าหกไม่มีแต่เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเนาะ คงไม่มาเก้าหนึ่งนะ เก้าหนึ่งกับเก้าเก้าเนาะไม่มี สามฮานอยครับผม เก้ามาแน่นอนครับผมวันนี้ เก้ามาแน่นอนครับผม พิเศษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติ สี่สิบ vip ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเน้นก็จะมี เก้า เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสอง แล้วก็ เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสอง เก้าสาม นะครับผมสำหรับแนวทางก็จบไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ